วันนี้เราเจอฮ่องกงนะโบสามครับผมว่าผมว่ามันไม่ไล่ครับอ่านะครับไม่ไล่ครับนี่เจอแล้วคนหนึ่งเจออีกคนหนึ่งอยู่หลังไม้ สวยจัดเลยได้ไวๆเฮียได้ไวนะอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮียได้ไวโหลขอไม่โดนพักไม้พอสวยและได้ไวไงนับเฟดแขวนครับเฟดแขวนแล้วเบดเลยแค่นั้น ขอปั่นไกหมุดเลยครับตรงกลางผมว่าเซนดาดำมันเอาอยู่นะมากระทืบมันจะไล่เลยเหรอ อ๋อเห็นเห็นคนจะวิ่งไปช่วยครับเห็นสวยจัดได้ฟรีด้วยในประเด็นกลับได้ครับเพราะเพราะเนี่ยไอคนนี้มันไม่กล้าวิ่งไปช่วยครับเพราะมันรู้ว่าหลุมอยู่ตรงนู้นอันหนึ่งวิ่งไปก็เจ็บอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยกลับเลยครับ ผมได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับไม่ให้ช่วยสวยเอาตกเฟดเอาตกเฟดครับเอาตกเฟดอ่าสวยเรื่อ ทางไม้อาดมครับอา้าจะช่วยไม่ได้แล้วปะแล้วยืนกลางแมปเลยไงประมาณว่ามึงจะขึ้นไปช่วยกูก็เห็นอะอะไรประมาณนี้ครับ ยังครับเซอยังไม่เล่นอ่าอยู่นี่คนหนึ่งอ๋อคนหนึ่งอ้อมมาแล้วน่าจะเห็นอ่าเห็นครับเห็นเห็นช่วยไม่ได้ครับตายถ้าไม่วิ่งมาสองนะตายน่าจะเอาตายเลยครับไม่ให้ช่วยอ่ะสวยตายเลยครับไม่ได้เล่นเลยหนึ่งคนหลังจากนี้ก็โซนเครื่องข้างล่างให้ได้ครับสามเครื่องแล้วน่าจะโซนแต่เครื่องล่างด้วยไม่น่าจะไปบนแล้วครับปล่อยเลยสวยจัด ดำกูมันโหดจังวะบังคับให้เล่นนะยังไงก็ต้องบังคับให้เล่นเรียบร้ออสวยจ้าน้องชาย โซนได้โซนได้ครับบัานเลิกโซนได้ไม่น่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะขึ้นไปไล่บนแค่ไปป่วนแต่ผมว่าโซนได้ครับผมว่าโซนได้โอกาสตายสี่สูงเกมนี้โอกาสจะเก็บสี่สูงมากมาที่เครื่อง อ่ามีไปช่วยครับอีกาบินน anyway no ่าจะเห็นปะอ่าให้มันอยู่สองคนอย่างเงี้ยไม่ได้ปั่นนะครับสวยจัดพอรีบช่วยเพื่อนก็ตายไว ได้ปั่นคนเดียว,คเ,ยวเครื่องไหลคนเดียวปั่นได้เครื่องคนเดียวอันนี้รอช่วยจบเลยครับตามหลักอันนี้ต้องต้องไปปัน่นอะไรเงี้ยแต่เลือกที่ไปปัน่นเลือกที่จะรอช่วยเพื่อนพอช่วยลงมาเพื่อนโดนสามตายไวเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยอาดามันฉลาดมากนะเนี่ยทุกคนมันพยายามออกมาให้ไกลมันรู้ว่าเขารอช่วยอยู่มันพยายามออกมาให้ไกลแบบว่า ไปแล้วเห็น,อนโอ้โห้เซนมึงดูเซนอดัมก่อนน้องเอหี้ยเครื่องนึงติดอยู่นู่นคนนึงอยู่นี่รู้จุดสองคนครับสบายรู้จุดสองคนครับสบายแค่นั้นแหละรู้แล้วว่าสองคนอยู่ไหนตอนนี้น่าจะเล่นง่ายแล้วครับขอตันตู้โนระเบ,ะเบะิด อ๋อหลงไฟหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยอย่างนี้แล้วเห็นรอยเท้ากำลังวิ่งไปช่วยโอ้หวานเจี๊ยบอย่างนี้โอกาสไต่สี่สองเครื่องสูงจัดโอกาสตายสี่สองเครื่องสูนจัดสูงจัดเลยวิ่งกลับมาช่วยนี่เอาสวยจี้เลยอย่างนี้ครับ น่าจะไล่เนียวะไมเลยเตมเลยอีกเครื่องนึ่งน่าจะปั่นต่อไม่ได้ครับน่าจะปั่นต่อไม่ได้แล้วน่าจะตายสี่น่าจะตายสี่สองเครื่อง Same macro, knowing exactly where survivors are at all times during this game. Not missing a single shred I don't think up to this point. Kanatangdi, run. Kanatagdi, run! Oh uh, bop. Uh Bop Bop B. Slight, slight bug. The, the demo can't seem to stop teleporting. Justin's just gonna let Lucky Boy out. Bleed out, maybe try and cross over. Just hold the... The passive. Oh, damn. Where is that? Like, still bugged, my god. <laughs> uh, from how it's going, we might want to get those Kiran Thailand flags ready for the, the 4K2 of this guy's game. No need for the knowledge. Bit of a wasted coke look. กำลังแข่งครับปลังแข่งก็รู้อยู่แล้วครับว่าท่อคือบ้านเล็กครับยังไงอดัมก็ไปไปท่อรู้อยู่แล้วครับว่ายังไงท่อก็อยู่บ้านเล็กเพราะเขาเซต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 ไว้อยู่แล้วครับว่าท่อยังไงก็ต้องเกิดบ้านเล็กคนดูเยอะจ่ายก็เขามาเชียร์ไงอ่ะแล้วเจอไม่ต้องหลอกเราลงท่ออดัมมันเจอนู่นอยู่นู่นนู่น นู่นขายมุมกระดิกอยู่นี่นี่อดัมมันเจอไม่ต้องรอลงท่อมันเจออยู่แล้วไอ้นี่มันแฮกแมพไอ้เหียเต้นแมงไอ้เชียเดโมเหลือสองเครื่องมึงเก็บสีเหลือสองเครื่องเหรอวะเกินไปแล้วเวอร์จัดเซอร์ไทยปั่นแค่สี่เครื่องครับปั่นสี่เครื่องชนะเลยต่อให้ตายสี่เราก็ชนะเลยขอแค่ปั่นสี่เครื่องพอ แข่งครับแต่วันนี้ไม่ได้ลงเซิร์ให้ขอแค่ปั่นสี่เครื่องพอเลยครับชนะเลยครับต่อให้ตายสี่ก็ชนะขอแค่สี่เครื่องพอปั่นให้ได้สี่เครื่องพอสวยจัดวะ่ะเฮชี่ยแม่งโหดจัดเลยวะ่ะไอด้ดำมึงเกินไปวะ่ะนับเฟสครับนับเฟสแขวนครับสวยเก็บสีเหลือสองเครื่องโหดจัด <c oughs> อ่านี่อันนี้คือลิสไลายชื่อที่คิลเลอร์เล่นนะครับไอด้ดำจะเล่นเนิร์ดวินวอล์คเดโมด็อกเตอร์พินเฮดพิรามิดโอนิ พวกนะครับเอ็กแตบจะเล่นบิลลี่โกดเฟสคาวไบส์สปิริตเดซิลิกเกอร์แล้วก็อาร์อิกาอเล็กซานเดย์จะเล่นเป็นเวสเกอร์แดกูล่าซิงค์ลาริตี้และเดียโนอ่าเนี่ยน้องสามคนจะเล่นจะเล่นคิลเลอร์กันอยู่สามมนอยู่ประมาณนี้ครับประมาณนี้น้องประมาณเล่นกันอยู่ประมาณนี้น้องทั้งสามคนที่ที่เลือกเข้ามาทีททท่คือน้องจะเล่นได้ทั้งเซอร์แล้วก็เล่นได้ทั้งคิลเลอร์ด้วยมันดีตรงนี้ครับประมาณนั้นเดีย๋ยวเราไปรอดูเซอร์กัน มาครับ <ARS. S 2> เดี๋ยวเรามาดูเซอร์ไทยกันมั่นใจว่าน้องๆมันไหวเราเอาใจช่วยน้องๆกันฟสเซนอเล็กซานเดร์เกติกสเตนอลดไหวเฮียมันแทงกันได้หมดครับน้องๆมันแทงกันได้หมด กระเป๋าโทมัสมันเล่นแทงกันได้หมดครับมันไม่ได้มีใครโดดเด่นมากกว่าใครโอ้โหคิดแต่เครื่องเกิดไม่ดีทุกคนเครื่องเกิดล่างห้าเครื่องเหรอล่างสี่แล้วสี่เป็นสี่ที่แบบว่าอยู่ล่างเลยด้วยโอ้เครื่องเกิดไม่ดีครับแต่ไม่เป็นไรเคลีย์สามเครื่องบนแล้วก็ไปวัดไปวัดเครื่องล่างก็ได้ครับท่านอาจเจอครับเห็นรอยเท้าสวยแล้วเจอใครอ่ะเจอเกีติทิกเหรอ จะเจอเจอเกมเจอเกมเกมเล่นได้เกมเล่นได้ครับน่าจะไม่ไล่น่าจะไม่ไล่เขาน่าจะไปรออีกาบินครับอีกาบินแล้วเห็นรอยเท้าแล้วเขารู้แล้วครับเกติกเตเนลอดเหมือนจะไล่โฟล์ลงไปข้างล่างเลยปะอ่าไล่โฟล์ครับไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่เห็นครับฝั่งนี้ เดี๋ยวโฟร์น่าจะเข้าเครื่องขวาบนสุดอาจะเจอคนเจอเจอคนนี้เดี๋ยวคนนี้ลากลงไปเล่นล่างอาะเจอไอ้เคียววนไปก่อนครับวนไปก่อนเราคิดแรกแล้ววิ่งลงล่างครับแค่นั้นวิ่งลงล่างเลยครับเขาไม่ไล่ครับอเขาจะรอโซนไม่เป็นไรครับก็ไปรอล่างรออยู่ข้างล่างคนเจ็บอ่ะรออยู่ข้างล่างเลยครับไม่โดน ถ้าเกมกูเอาให้แค่นั้นนะครับไล่เกมกูเอาให้ไอ้สัสของจริงอเล็กซันเดียอะน่าจะไปน่าจะไปเครื่องขวาอะเห็นแล้วครับเห็นโฟเซนเห็นโฟเตนเจอโฟเซนไว้ใจเว้ไว้ใจเว้สวยน้องลงล่างอะเครื่องล็อกหมดแล้วสวย อันนี้สวยเลยคือยังไม่มีใครโดนแขวนด้วยไม่มีฮิดอะไรด้วยชิวๆครับชิวๆอ่าแล้วเจอเกติกมันเล่นได้หมดครับทุกคนน่ะมันเล่นได้กันหมดครับไม่ต้องห่วงมันรู้ว่าวัดแผนของทีมแล้วต้องเล่นยังไงครับฟิ่งยาวแค่นั้นแหละ ไ่ไม่่ะกลางแมพอ่ะมือเล่นบักกับคนเล่นลูกในเกมกูวิ่งลงล่างแค่นั้นแหละอ่าปั่นฟรีกําลังจะได้หนึ่งเครื่องตัวที่ยังไม่โดนแขวนครับ และอเล็กันเดกูโยกพังแค่นั้นแหละอเล็กนันเดกูโยกพังทิ้งเลยกุ๊ปครับสวยของชอบอเล็กนันเดร์เดโมใช่ ไอเกมโยกพง they, uh, ังมีไม้แผ่นหนึ่งครับและโยกกันเอวน้องมันดีอ่บันเจียบต oh, ั้งงี้บันเจียบเลย <c oughs> ไปแล้วจ้า <c oughs> เครื่องโซนบนไปแล้วจ้าคื <c oughs> อโนวันน่ะเขาเอาเปิ์กมาผิดแน่นอนครับโนวันนี่

ตนเตะนาร้อยกูก็เอาเหมือนกันนี่ว่าหลายคนคงคิดถึงนะไม่ไม่ได้เจอนานแล้วไม่ไม่ได้เห็นเคียวแข่งนานแล้วแทบไม่ได้เห็นเล่นพับบิกด้วยหลายคนที่ที่เล่นมาก่อนน่าจะคิดถึงอยู่น่าจะเดี๋ยวว่าเอ้ย โอ้โหมาทัดตรึงๆเอาไปไหนแล้วล่ะไอ้เี่มาถูกายโยเขาเท็กไปอีกตรึงกันจ <c oughs> ังว่าโยเขาเท็กไปอีกเอ้ยโดนบล็อกไอ้เตึงกันเล่นกันแบบนี้ไม่ต้องกลัวใครแล้วมั้งขอแมพครับตามตะเต็บตามตะตาย ตอนนี้ตอนนี้คือเสมอแล้วครับตอนนี้ต่อให้เราตายสี่ก็เสมอเออต่อให้เราตายสี่ยังไงก็เสมอเพราะเราปั่นสามเครื่องเท่าเขาแหละแต่ตอนนี้เราเหลือสี่เพราะนั้นเล่นง่ายครับเราเล่นง่ายเลยโจ์เราเหลือปั่นอีกเครื่องเดียวเราแชมปเราชนะเลยไม่ได้แชมป์เนี่ยเราชนะเซตแรกเลย น่าจะเดินมาบนน่ะแล้วเกมแม่งชอบจัดเดโมะเกมแม่งจุกพังชว์หน่อยไเว้เล้เน่หยเว้มันไม่โยกฮะ เอ้ยังหวานไม่อหนาขาดผมโอ้จานเรียบร้อยครับเราชนะแล้วครับเราชนะแล้วเราชนะแล้วเซตแรกสวยเรานับหนึ่งครับเรานับหนึ่งเรานับหนึ่ง one stage right now definitely not looking up for the, the team of hong kong zero maybe not as cold as i thought but no Ed might do some wonders <laughs> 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 i can't <laughs> <laughs> three hours on the other side of so three. Well, i not know i can see a full stage coming up from <laughs> the team of hong kong i can see a full stage coming up from the team of hong kong i can see a full stage coming up from how to die สวยๆเลยหลายคนน่าจะคิดถึงอยู่เตเนนารอดนะครับในช่วงนู่นนะแข่งล่าสุดก็นานมากแล้วเอากลับมาเล่นด้วยกันนะครับเอาน้องกลับมาเล่นเกมแรกถือว่าเราทำไม่ดีนะครับเราเก็บสี่เขาเหลือสองเครื่องแต่เรารอดสามสวยๆเลยเดี๋ยวไปรอดูเกมเดอะไบ e เกมต่อไปเป็นเดอะไบ e นะครับเกมต่อไปเป็นเดอะไบท์ลุยๆ